ประวัติผีนางตะเคียน นางตะเคียนถือเป็นรุกขเทวดาในต้นตะเคียนที่ผู้คนกราบไหว้บูชามาตั้งแต่โบราณกาล มีลักษณะเป็นสตรีที่มีใบหน้างดงาม ผมดำยาว นุ่งห่มสบาย และมีความหวงที่อยู่มาก ซึ่งก็คือต้นตะเคียนนั่นเอง บริเวณนั้นจึงมักจะสะอาดสะอ้าน ไร้ขยะหรือสิ่งสกปรกอย่างน่าประหลาด ปกติแล้วนางจะรักสงบและไม่ทำร้ายใครก่อน แต่จะดุร้ายมากหากมีคนมาทำลายต้นตะเคียน หรือทำให้บริเวณนั้นสกปรก คนคนนั้นอาจจะถูกนางตะเคียนทำร้ายหรือถูกสาปแช่งก็เป็นได้ แต่ถ้ามาดีมากราบไหว้บูชาหรือขอพร นางก็จะดลบันดาลให้คนคนนั้นประสบความสำเร็จได้ในสิ่งที่หวัง